ช่อน โดนแล้วนะครับโดนแล้วนะครับปลาดุกนะครับ โอ้นี่ไงครับเนี่ยน้ำพงโดนแล้วนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดี นานานักตกปลาทุกท่านนะครับผม ก็พบกับผมนะครับริมห้วยชาแนล ก็วันนี้ก็ มีเวลาสัก2 ชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ2 ถึง 3 ชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยวมาตกปลา ที่คลองธรรมชาตินะครับ ก็ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นคลองนะครับรถจอดตรงนี้นะครับรถเข้าข้างในไม่ได้นะครับต้องเดินเข้ามานะครับเป็นบ่อเล็กๆเองนะครับแค่นี้ ต่อนนี้นะครับเหยื่อที่ใช้นะก็จะเป็นไฮเกรดของโจโฉนะครับ เห็นไหม นี่นะครับผม เดี๋ยว ผสมน้ำ เท้าก่อนเท้า เท้าก่อน ครับ เห็นไหมเนาะ นี่นะ ก็ มาลองไฮเกรดนะครับไม่ใช่อะไรละครับเพราะว่า ผมลืมปั่นเหยื่อ <laughs> คันเบ็ดก็ยังลืมเลย ครับ วันนี้มาลองเหยื่อ เป็นไฮเกรดนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ จะตกเป็นระยะ 4-5 นะครับคัน GW โอจิซังนะครับผม ไม่ใช่คันตัวเองนะ ยืมน้ำพง <laughs> ตัวเองลืมคันเบ็ด <laughs> โอ้ยใครเป็นเหมือนผมเนาะคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ไปหมดเลย อย่าหาทำ นพงได้นะครับนพงได้ปลาดุกครับผม โอ้
สวย
หมาน
สุดยอดครับ
สุดยอดเลย ผมนี่ยังไม่ได้อะไรเลย
เดี๋ยวมือตัวเก่า
ไปวัดปลาอยู่ทีเดียว เดี๋ยวไปครึ่งชั่วโมงแล้ว ปลามีแต่ว่า ไม่กินเหยื่อ แปลกมากๆ ลองทั้ง กุ้งไส้เดือน แล้วก็ลำก็นพงได้อยู่นะครับเป็นปลาดุก โอ้นี่ไงครับเนี่ยน้ำพงโดนแล้วนะครับ โอ้ นี่นะครับ สวยงามอยู่นะ
แจ๋ว
แต่ของผมนี่ได้ไป3ตัวแล้ว เดี๋ยวเปิดกล้องไม่ทันนะครับ ช่อน
ไปดู
โดนแล้วนะครับโดนแล้วนะครับปลาดุกนะครับ
โอ้ไฟใส่ได้เกี่ยวสอง <laughs> โอ้สีเลยเหรอ สองกระเพาะ
เดี๋ยวอ้าวได้แล้ว
ปีกัน สีเกี่ยว
นี่ครับ ปลาดุกนะครับ ติดสองขอเลย <laughs> ไม่รอด โอ้โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วเอาพงโดนนะครับปลาดุกแน่เลย ปลาดุก ลุกขึ้นแล้ว โอ้
หัว ไป เอา
เราคงโดนไป4ตัวแล้วนะครับปลาดุก
งาม
โอ้ดูนะครับดู
สวยครับ
โอ้ตัวสวยเลยสุดยอดสุดยอด ดีนะเปิดกล้องทัน มาแล้วครับมาแล้วปลานินปลานินยกเลยยกเลย
ยกเลยเหรอ
แม่น มา คือเปิดกล้องแทบไม่ทันนะครับ นานมากกว่าจะกิน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
สวยเลยครับน้ำ
โอ้ไซส์สวยอยู่นะ
โอ้
กินตาอ่อนซอน แจ่ม ถอนแล้วถอนแล้ว
ถอน
ถอนแล้วถอนแล้ว โอ้ยโอ้ไซส์ใหญ่ครับเอาพงได้ไซส์ใหญ่เลยเอาโชว์หน่อยเนี่ย โอ้ย
ใหญ่ครับใหญ่
สุดยอดปลาพันปลา
50ไม่ว่าแล้ว39ค่อยนี่แล้ว
เอา เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยยังวะ
39ก็มาครับ สวยครับ
คนเดียวเลยครับคนเดียวเลย
ใส่ทอด
เขามาฆ่าเรานะครับวันนี้ ก็ เดี๋ยวมาสรุปผลงานนะครับผม ถือว่าไม่เหี้ยวนะ ฝืดมากนะครับทริปนี้ก็ถือว่าเป็นการ เปิดหมายใหม่นะครับเปิดหมายใหม่ ก็ ปลามีนะครับแต่ มันไม่ยอมกินเบ็ดนะครับ โอ้ นี่ไง ได้อยู่ 1 2 3 4 5ได้6แต้มนะครับนพงษ์ ได้ปลาดุก2แต้มนะครับแล้วก็ปลานิลประมาณ5แต้มนะครับนี่ครับนพงษ์นี่ ก็ ต้องขอขอบคุณครับที่ให้การรับชมนะครับ ก็ฝืดมากนะครับคลิปนี้ ก็ ถือว่า มาเปิดหมายใหม่นะครับ ก็ ท้ายนี้ก็ อย่าลืม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมกับริมห้วย ชาแนล นะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลา ออกไม้สักเท่าไหร่นะครับ อย่างน้อยก็มี2ชั่วโมงอยู่ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย